เลือกตั้ง2เทศบาลไม่กระทบแม้มีฝนตกหนัก2ปลัดเทศบาลมั่นใจประชาชนมาใช้สิทธิ์ 50-80% กระบะอีซูซุประสบอุบัติเหตุแหกโค้งตกข้างทางเจ็บ3โชคดีที่ไม่ชนเสาไฟฟ้าแรงสูง ขณะที่รถยนต์ตู้ถูกจักรยานยนต์ขับตัดหน้าถูกชนเจ็บสาหัส และติดตามสารธรรมวันอาทิตย์กับพระศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
รักษาการนายกเทศบาลเตรียมรับสถานการณ์ฝนตกหนักมั่นใจไม่กระทบเลือกตั้งหนองบอนเผยมาใช้สิทธิ์เกินเกาะช้างคึกคักคาดมาใช้สิทธิ์ถึง 80% ไม่มีร้อง ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนายนรเศรษฐ์มงคลสิริปลัดเทศบาลตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดในฐานะผู้อำนวยการเลือกตั้งเทศบาลตำบลหนองบอนเปิดเผยว่าการเลือกตั้งนายกและสมาชิกเทศบาลตำบลหนองบอนในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2555 ทางเทศบาลได้เตรียมการจัดการเลือกตั้งไว้พร้อมทั้งหมดแล้วโดยที่ผ่านมาได้มีการประชุมเจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้งและมอบนโยบายให้กับผู้เกี่ยวข้องทุกคนซึ่งมั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาในการจัดการเลือกตั้ง ในส่วนของอุปสรรคในการเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่น่าจะเป็นปัญหายกเว้นหากมีฝนตกหนักขึ้นในวันที่ 18 พฤศจิกายนตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งไว้ซึ่งวันนี้มีฝนตกลงมาไม่มากนักคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรประชาชนที่มีอยู่จำนวน 7,500 คนคาดว่าจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเกิน50% แน่นอนและจะสามารถรู้ผลว่าใครเป็นนายกได้ไม่เกิน และจะสามารถรู้ผลได้ว่าใครจะได้เป็นนายก ขณะที่ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดนายสิทธิพลทองภักดีปลัดเทศบาลตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเปิดเผยว่า ปัญหาดีเปรสชันไม่มีปัญหากับการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ เพราะหน่วยเลือกตั้ง 7 หน่วยจะอยู่ในสถานที่ในอาคารทั้งหมด ขณะประชาชนที่จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็เดินทางมาสะดวก และหน่วยเลือกตั้งก็อยู่ใกล้บ้าน สามารถเดินทางมาใช้สิทธิ์ได้ ซึ่งหากมีฝนตกหนักในพื้นที่ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ทั้งนี้วันนี้ฝนตกลงมาเล็กน้อยเท่านั้น ขณะที่ผู้สมัครออกหาเสียงอย่างคึกคักทำให้ประชาชนตื่นตัวสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ เป้าหมายที่เทศบาลตั้งไว้ ประชาชนน่าจะมาใช้สิทธิ์ แต่คาดว่าครั้งนี้น่าจะเกือบถึง 80% แน่นอน รถกระบะอีซูซุขับกลับจากระยองแหกโค้งเฉียดเสาไฟฟ้าแรงสูงตกข้างทางได้รับบาดเจ็บ เหตุฝนตกถนนลื่น เจ้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดีว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ประสบเหตุพลิกคว่ำด้วยตัวเองบริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด จึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับกำลังเจ้าที่กู้ภัย พบรถยนต์กระบะอีซูซุสีบรอนซ์ตกอยู่ริมถนนบริเวณปากทางออกขององค์การบริหารส่วนจังหวัด สภาพด้านหน้าได้รับความเสียหายจากการเฉี่ยวชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูง ของที่อยู่ในด้านท้ายรถตกกระจาย พบมีผู้บาดเจ็บจึงได้ช่วยกันนำผู้บาดเจ็บออกจากรถ ประกอบด้วยนางวันดีหงทองอยู่บ้านเลขที่ 7 หมู่ 4 ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราด นางสว่างทองโชติอยู่บ้านเลขที่ 118 หมู่ 6 ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองตราด นางฤดียี่หวา อายุ 78 ปี บ้านอยู่ที่ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด นำส่งโรงพยาบาลตราดทันที หลังเกิดเหตุไม่นานนัก ญาติของผู้บาดเจ็บได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุและบอกว่าพี่สาวคือนางวันดีเป็นคนขับรถยนต์คันที่ประสบอุบัติเหตุ กลับจากงานแต่งของน้องชายที่จังหวัดระยอง เพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านที่ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองตราด ซึ่งตนไม่ทราบว่าพี่สาวและมารดาได้รับบาดเจ็บขนาดไหน เพราะยังไม่เจอกัน พี่ชายได้โทรบอกว่ารถประสบอุบัติเหตุจึงออกมาดู ต่อมาเจ้าที่ได้ออกมาตรวจสอบและบันทึกที่เกิดเหตุ พบว่ารถยนต์คันดังกล่าวน่าจะเสียหลักเพราะถนนลื่น เนื่องจากจังหวัดตราดได้มีฝนตกลงมาอย่างหนัก และยังคงตกอยู่อย่างต่อเนื่อง จึงน่าจะเป็นเหตุให้รถยนต์ประสบอุบัติเหตุ รถยนต์ตู้โดยสาร ขับกลับจากเติมแก๊สเพื่อมาเข้าคิวต่อที่สถานีขนส่ง ระหว่างทางถูกจักรยานยนต์ขับตัดหน้า หักหลบไม่พ้นชนและลากไกลกว่า 10 เมตร คนขับจักรยานยนต์เจ็บหนักขาขวาหัก เจ้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ตู้ ชนกับรถจักรยานยนต์หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ถนนสุขุมวิทขาเข้า ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราด จึงเดินทางตรวจสอบพร้อมกำลังเจ้าที่กู้ภัย ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์ตู้ของสหกรณ์เดินรถจำกัด เป็นรถตู้วิ่งรับผู้โดยสารระหว่างตราดหาดเล็ก ทะเบียนป้ายเหลือง 11-2045 ตราด จอดอยู่ ด้านหน้าบริเวณแผ่นป้ายยุบเข้าไป ด้านหน้ามีรถจักรยานยนต์เก่า ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ไม่ทราบยี่ห้อและรุ่น ส่วนผู้บาดเจ็บนอนอยู่กับรถจักรยานยนต์ ทราบชื่อต่อมาคือนายหวานเป็นชาวพม่า ได้รับบาดเจ็บขาด้านขวาหัก และมีบาดแผลตามร่างกายหลายแห่ง จึงช่วยกันปฐมพยาบาลแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดทันที สอบถามนายสัมพันธ์ วนาพฤกษ์ คนขับรถยนต์ตู้คันดังกล่าวบอกว่า ตนเองขับรถไปเติมแก๊ส แล้วกำลังขับรถกลับไปเข้าคิวสุดท้ายที่สถานีขนส่งจังหวัดตราด เมื่อขับรถมาถึงที่เกิดเหตุ เห็นนายหวานขับรถจักรยานยนต์มาพร้อมเพื่อนอีกคัน ออกมาจากทางแยกข้างหน้า ซึ่งตนเองไม่คิดว่านายหวานจะขับรถออกมา ตนไม่สามารถหักรถหลบได้ เนื่องจากกลัวรถคันหลังจะชนท้าย จึงชนรถจักรยานยนต์นายหวานแล้วลากมาไกลกว่า 10 เมตร
ไม่ขับมาตรงๆเนี่ยเขาข้ามมาเฉยๆตรงๆฮะ
ย้อนหรือเปล่า เขาย้อนไหม
เขาย้อนสอนไหม
เขาไม่ย้อนเพราะมันชนตรงนี้แล้วมันก็หลบลากลงมาเลยเพราะว่าถ้าว่าจอดเบรกกระทันหันแล้วก็มาหลบไปซ้ายก็ไม่ได้ใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
พอรถตามหลังมา ชนมันก็หลบมาเข้าเลนขวาเลย
แล้วตอนนั้นพี่กำลัง
เขาข้ามมาข้ามคือไม่คิดว่าเขาจะข้ามอ่ะเขาขี่มาสองคันอีกคันก็ไปหน้าอีกคันก็พอเขาข้ามมาปั๊บเขาตกใจ
อ่าฮะ อืมอืม
ตกใจมันรถจะล้มอ่ะ
ครับ
ผมมาตรงผมก็หลบไปทัน
อ๋อ
คือหลบไป
แล้วพี่กลับมาจากไหน
ผมมาจากเติมก๊าซ
เติมก๊าซไม่มีผู้โดยสารใช่ไหม
ไม่มี
เหรอแล้วไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนอกจาก
ไม่มีผมคนเดียวฮะ
คนเดียวใช่ไหม
ครับ
โอ้
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เอาใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
ขอความเจริญในธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ในครอบครัวรักพร้อมกันได้ แต่เกลียดพร้อมกันไม่ได้ ชอบพร้อมกันได้ แต่โกรธพร้อมกันไม่ดี ในแต่ละครอบครัวนั้นเป็นธรรมดาที่จะต้องมีเรื่องบาดหมางใจ ลิ้นกับฟันกระทบกันเป็นเรื่องธรรมดาในปากเดียวกัน แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดไม่กระทบกันเลยดีที่สุด แต่หากมีความจำเป็นที่ต้องกระทบกัน เนื่องด้วยสภาวะจิตของแต่ละคนนั้น ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น บางคนหนักไปโทสะจริต บางคนหนักไปทางราคะจริต บางคนหนักไปทางโลภะจริต มีความโลภอยากได้ แต่มาอยู่ในครอบครัวที่สามีไม่อยากได้ แต่ภรรยาเป็นคนชอบเป็นคนอยากได้ ก็แน่นอนก็จะต้องมีการกระทบกระทั่งกัน นั่นคือเรื่องธรรมชาติธรรมดา ที่ใครก็จะต้องเป็นต้องเจอต้องพบ แต่เมื่อ จำเป็นเช่นนั้น คนไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ แต่ถ้าแฟนไม่ใช่คนเราต้องทนทุกเรื่องให้ได้ ในเมื่อแฟนไม่ใช่คน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า บุคคลที่มีสภาวะของความโลภอยู่ในใจ ณ บัดนั้นไม่ได้มีจิตใจของความเป็นคน แต่เป็นลักษณะของเปรต คือมีความอยาก ถ้าในใจที่ขณะกำลังมีความโกรธขณะนั้นสภาวะใจไม่ใช่คนเป็นสภาวะใจของความเป็นสัตว์นรก ฟังดูน่ากลัวแต่ความจริงแล้วเป็นเช่นนั้นไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายถ้าหากว่าบัดนี้ ไม่ได้ผูกใจของตัวเองอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็จะกลายเป็นใจที่ล่องลอยและใจที่ล่องลอยเคว้งคว้างเหมือนกับเรือที่ไม่มีหางเสือในการบังคับให้ต้องเดินไป ให้ต้องเดินทางกลางมหาสมุทรที่มีคลื่นลมคือกิเลสต่างๆที่มากระทบแล้ว ก็ย่อมที่จะเรือล่มได้ง่ายๆเป็นของที่เกิดขึ้นได้ง่าย ฉะนั้นรักพร้อมกันได้แต่ถ้าโกรธพร้อมกันไม่ดี สังคมจึงจำเป็นจะต้องมาเยียวยาหัวใจของหลายคนที่มีโลภะจริตด้วยการบริจาคทาน ก็บอกเอาโยมบริจาคทานนะบริจาคทานให้ไปซะ ฝึกให้ฝึกให้ฝึกให้จนกระทั่งใจคุ้นเคยกับคำว่าให้ จนไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจว่าทำไมเราจึงต้องให้ เพราะทุกคนเกิดมาแล้ว มีแน่นอนก็คือเรื่องของความโลภปรารถนาจะให้ตัวเองนั้นมีความสุขที่สุดนอกเหนือจากทุกๆคน และไม่มีใครที่น่าจะมามีความสุขเท่าเรา ก็จึงหนักไปในทางของโลภะจริต แต่บางคนหนักไปทางโทสะจริตก็เมตตา รักใคร่ เจอใครก็รักเจอคนนู้นรักเจอคนนี้รักรักแบบเมตตาเจอหญิงรักหญิงอ่ะ คุณเป็นผู้หญิงเป็นเพศเดียวกับแม่ฉัน ฉันรักคุณนะเพราะฉันอยากให้คุณได้ดีไม่ทำร้ายคุณไม่พูดจาเบียดเสียดไม่พูดจาใส่ร้ายป้ายสีคุณ มอบความเมตตา เมื่อมอบความเมตตาเข้าไปแล้ว ก็กลายเป็นว่าใจนี้ถูกเบียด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 ด้วยความเมตตาจนโทสะจริตในใจได้หายไป ใครก็ทำได้ท่านแต่ยากนิดหนึ่ง ยากมาก ไม่มากทีเดียวแต่มีโอกาสที่จะทำได้ยากแต่ทำได้ ทำยากแต่ทำได้ จำข้อนี้ไว้ว่า โลภะ ละได้ด้วยการบริจาคออกบริจาคออกโทสะละได้ด้วยการมีเมตตามีเมตตามีเมตตาราคะจริตละได้ด้วยการพิจารณาให้เห็นของจริงว่าสิ่งที่เราชอบนั้น มีสภาวะที่ไม่น่ารักมีสภาวะที่ไม่สวยงาม เช่นร่างกายคน เรารู้สึกรักใคร่ในครอบครัวในสามีภรรยาของผู้อื่นมองให้เห็นความเป็นจริงว่า ในสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มีสิ่งสวยงามในท้องคนมีของเน่าของเหม็นของเสียอยู่ในท้องมากมาย เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเราได้พิจารณาอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆก็กลายเป็นสภาวะใจของธรรมชาติและทำให้เราอยู่ในโลกนี้อย่างเป็นผู้ที่เห็นความจริง คนที่เห็นของหลอกๆก็เหมือนกับดูละครเขาก็หลอกเรากันทุกวัน แต่เราก็เชื่อว่าสิ่งนั้น คือเราก็รู้ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นของจริงแต่ก็ติดตามชมกันทุกตอนทุกตอน ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายถ้าจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องละราคะโทสะโมหะในใจของตนแล้วก็พึงจะต้องทำสิ่งที่มันตรงกันข้าม ราคะชอบของสวยงามนักเหรอมองของสวยงามให้เห็นเป็นของที่สกปรกโสโครก อยากได้นักเหรอสละออก โกรธนักเหรอเมตตาออก นะ โมหะมีความหลงมีความเข้าใจผิดนักเหรอ เข้าใจให้ถูกต้องฝึกพุทธิจริตพุทธะฝึกความเป็นพุทธะให้เกิดความรู้จริงรู้แจ้งจริงแจ่มแจ้งในความเป็นจริงของสิ่งเหล่านั้น และเราจะอยู่ในโลกนี้อย่างสบายสบาย รักพร้อมกันได้แต่โกรธพร้อมกันไม่ดีเจริญพร
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
หากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
พระสมุทรวุฒิไกรสำโรเจ้าอาวาสได้จัดให้มีพิธีเทวาภิเษกและบวงสรวงพระกริ่งมหาลาภปทุมสุริยะวงศ์พระปิตาพระสังกัจจาย โดยมีศิษยานุศิษย์เดินทางมาร่วมในพิธีจำนวนมาก พิธีในครั้งนี้เป็นพิธีบวงสรวงโดยพระสมุทรวุฒิไกรสำโรเป็นประธานจุดธูปเทียนและทำพิธี ในเวลาต่อมาได้ทำการนิมนต์กงเตืองเตชะปัญโยมาทำการปลุกเสกโดยท่านกงเตืองนั่งปลุกเสกอธิษฐานจิตจากนั้นเจ้าอาวาสวัดคลองจากจุดเทียนชัยกระทั่งพิธีปลุกเสกจบลง ท่านคงเตืองเตชะปัญโยได้เป็นผู้ดับเทียนชัย หลังเสร็จพิธีทั้งหมดท่านกงเตืองได้พรมน้ำมนต์ให้กับศิษยานุศิษย์พร้อมแจกวัตถุมงคลเพื่อเป็นสิริมงคล พระสมุทรวุฒิไกรสำโรกล่าวว่าการจัดสร้างวัตถุมงคลในครั้งนี้ เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการเปรียญวัดคลองจากเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากที่ได้ทำพิธีปลุกเสกมาแล้ว2ครั้ง เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม และ 13 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยทางวัดได้จัดสร้างพระกริ่งเนื้อทองคำเป็นครั้งแรก ซึ่งในวันที่ทำพิธีเททองหล่อได้มีการนำไฟแก๊สมาทำการเป่าทองคำให้ละลาย แต่ทองคำไม่ยอมละลาย ได้มีการนิมนต์ท่านกงเตืองมาอธิษฐานจิต แล้วพรมน้ำมันไปทั่วเนื้อทองคำ จากนั้นจึงเป่าแก๊สใหม่ ปรากฏว่าเนื้อทองคำละลายลงอย่างรวดเร็ว สำหรับผู้ที่สั่งจองวัตถุมงคลดังกล่าวไว้ ให้มารับได้ตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน 2555 เป็นต้นไป นายอำเภอคลองใหญ่ต้อนรับคณะสถานธรรมจากประเทศสาธารณรัฐไต้หวัน เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ที่หอประชุมโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นายธีรพลสิรินานุวัฒน์นายอำเภอคลองใหญ่ เป็นประธานให้การต้อนรับ นายหลี่เตียงสวนซืออาจารย์ใหญ่ สถานธรรมจากสาธารณรัฐไต้หวัน มีนายสำเนาบุญมาก ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม นายวิเชียรยิ่งยง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินตาล นายสมชายศรีสวน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะหนึก และคณะครูในเขตพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ และจังหวัดตราดร่วม โดยพิธีต้อนรับมีการบรรเลงกลองยาว ส่วนการแสดงฝ่ายไทยประกอบด้วยการรำไมตรีไทยจีน การรำมาลีถิ่นไทย ไหว้ครูมวยไทย เบิ่งนครพนม ส่วนฝ่ายจีนไต้หวันได้นำการแสดงร้องเพลงประกอบท่าทาง เพลงเหมอซินเต๋อโซ รวมทั้งร้องเพลงหมู่วิหกเขินลม ซึ่งการแสดงของทั้งสองฝ่ายถือเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของทั้งสองฝ่าย ตราด FC จัดนักเตะเต็มที่ปะทะไทยฮอนด้าหวังเก็บแต้มขึ้นนำจ่าฝูงต่อไป การแข่งขันฟุตบอล AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น 1 ระหว่างทีมตราด FC และทีมไทยฮอนด้าที่สนามจังหวัดตราดเย็นวันนี้ โดยโค้ชสุรพงษ์กุณราของตราด FC ส่งนักเตะชุดใหญ่นำโดยรัฐพรแซ่ตัน กัปตันทีมบิโลสลาฟทอส เมฟรายเรมอน สิทธิชัยมัสบูงอ รวมทั้งวุฒิชัยอสุชีวะ ดาวยิงและดาวรุ่งอย่างทรงศักดิ์แก่นเท้า วิทยาสลักเพชร ธนวุฒิ ลัลลนา ซึ่งจะมีวัชรพลบุญชัยผู้รักษาประตูลงครบครัน ซึ่งเกมในวันนี้โค้ชสุรพงษ์กุณราตั้งเป้าเก็บ 3 แต้มเพียงสถานเดียว เพื่อทำแต้มหนีทีมร่วมสาย แต่จะไม่ประมาท ทีมไทยฮอนด้าทีมท้ายตารางที่เคยชนะมาแล้ว 3-0 โดยสั่งให้นักเตะทุกคนเล่นอย่างรัดกุมในทุกห้วงเวลา ส่วนทีมไทยฮอนด้าโค้ชอภิลักษ์ศรีอรุณ ได้นำลูกทีม เดินทางมาอยู่จังหวัดตราดเมื่อ 2 วันที่แล้ว ได้เตรียมทีมเพื่อบุกเข้าแข่งขันกันอย่างเต็มที่ มีแบล็คเคนบราวน์เสืออิน กัปตันทีมดาวยิงประจำทีมเป็นกองหน้า ซึ่งจะใช้ระบบ control ลำเลียงลูกบนพื้นตามถนัด จุดอ่อนของทีมมีเพียงการจบสกอร์เท่านั้น โดยผลงานดีวันดีคืนหลังบุกไปตีเสมอศรีสะเกษยูไนเต็ดถึงถิ่น และมุ่งที่จะเก็บแต้มจากเจ้าบ้านในครั้งนี้
สนับสนุนข่าวกีฬาโดย เต็นท์รถยูเทิร์นบริหารงานโดย กิตติทัศน์ชัยอัด นายเจรวัฒน์แสงจันทร์ ผู้ประสานงานองค์กรเครือข่ายงดเหล้า
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night